วันนี้เป็นวันครบรอบวันเกิดนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาค่ะ ก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะ เมื่อเช้าก็ไปกินไก่ <laughs> เค เอฟ ซี มา คือหิวจัดแล้วก็เลยแวะเข้า แล้วก็มาที่พุทธมณฑล ตอนนี้ก็จะหกโมงฝนจะตกแล้วนะ ก็เลยมาให้อาหารปลาค่ะ กะว่าจะไปปล่อยปลา แต่ว่าไปซื้อปลาไม่ทัน เพราะว่ามันเย็นแล้ว ทางพุทธมณฑลเนี่ยเขาจะปิดหกโมงพอดีไง ก็เลยต้องไม่เป็นไรวันนี้ก็ให้อาหารปลาไปก่อนนะ วันเกิดปีนี้นะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็ขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะคะ อย่าได้มีอุปสรรคอะไรที่ขอพรให้กับตัวเองนะ เพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเหนื่อยเหนื่อยมาก แล้วก็ เป็นไม่ค่อยสบายบ่อย ปีนี้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ วันนี้ปล่อยให้อาหารปลาไปก่อนนะ โอ้ โอ้โห ตัวใหญ่มาก ชอบให้อาหารปลา ทำบุญ นี่ โอ้ เราจะให้แผ่นนี้นะ เห็นไหม ใหญ่ๆอ่ะ ลองจะให้มันดูมันจะมีใคร กินไหม จะดูว่ามี เอ้า ตัวเบลอเลยอ่ะ เราจะให้แผ่นใหญ่ๆนะ ตัวใหญ่มันจะได้มากิน เดี๋ยวดูนะคะ โอ้โห เห็นปะ เดี๋ยวจะให้แผ่นนี้นะ อาจจะลองดูนะว่า อันเนี้ยใหญ่เห็นปะ จะมีปลาตัวใหญ่ๆมากิน <laughs> มันกินไม่เข้า มันกินไม่เข้า <laughs> มันต่อ มันกินไม่เข้า <laughs> กินไม่เข้า ใหญ่จัด ตัวใหญ่มาก เราจะให้แผ่นนี้นะ <laughs> เดี๋ยวจะลองแฝงๆนะ กลัว กลัวมันกัดอ่ะ เฮ้ย กลัวมันกัด ลองนะ เราเห็นเขาแฝงๆแล้วแบบมีปลามากินนะคะ ลองดู พี่กลัวมันงับมือมากเลยอ่ะ นี่ไง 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 นี่ โอ้โห เฮ้ยชอบอ่ะ เดี๋ยวจะให้อาหารปลาแบบแฝงๆนะคะ เห็นเขาทำกันนะ เดี๋ยวปลามันจะมางับกิน นี่ นี่ไปแล้ว แต่ว่าตอนทำเนี่ยระวังนะคะ <laughs> กลัว กลัวปลาใหญ่มาก ปากใหญ่กว่าฉันอีกเธอ ชอบอ่ะ สนุก อื้อฉันกลัวงับนิ้ว นี่ดูนะ ดูนะ พี่จะให้อาหารปลาแล้วนะ มา นี่ มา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  เฮ้ยมีเต่าด้วยอ่ะ มีเต่าด้วย เต่า เต่าต้องฉีกให้นะ เพราะปากมันเล็กค่ะ เต่า เต่าเห็นเป็นเต่าไหม เต่าปากมันเล็กนะคะ ต้องฉีกให้ เขากินไม่ทัน ไม่มาสักตัวเลยเหรอ ต้องหายไหนหมด โอ๊ยตกใจ ตกใจ <laughs> ตัวอะไรใหญ่ๆมากอ่ะ ปากอะไรอะตกใจอ่ะ ปากใหญ่มาก เนี่ยตัวเนี้ย ตัวอะไรอ่ะ มันคือตัวอะไรอ่ะ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ น่ะน่ะไปแล้วอ่ะ ไม่รู้ตัวอะไรใหญ่มากเลยอ่ะ นี่ปลาปลา <laughs> สนุก อ่า หมดแล้ว อากาศดีนะ แล้วก็ชอบแบบต้นไม้เยอะ ชอบแบบธรรมชาตินะ อ่า ตอนนี้อยู่หน้า องค์พระแล้วนะคะ ที่พระพุทธมณฑลนะคะ มานั่งสงบจิตสงบใจในวันเกิดนะคะ แล้วก็จะมาขอพรท่านด้วยนะคะ